สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนะครับ สำหรับ 3 ฮานอยสัปดาห์นี้เจอได้ 6 วันครับ ทุกวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับ ผลเมื่อวานฮานอยพิเศษออกอะไร 53298 ครับ 53298 เด่นสุดสำหรับฮานอยพิเศษที่จับได้วันนี้ชอบ 2 ครับ วิ่งบนรูปร่าง 2 นะครับ วิ่งบนรูปร่าง 2 นะครับ จ่อครับผม 72 82 92 ครับ 72 82 92 72 82 92 37 38 79 ครับ มัด 7 เข้าไปครับผม ถ้านายเล่น 3 ตัวนะครับ เอา 7 ไปมัดนะครับ และกรณีถ้าอยากแตกตรงก็เล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับสำหรับฮานอยพิเศษ ออกผลประมาณ 5:30 ครับ 5 โมงเย็นนะครับ 17:30 น.โดยประมาณครับ ก็ถ้าถูกใจจัดแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ